ใส่
นี่เดี๋ยวจะเก็บผักให้แก้ม มันต้องมีผักแก้มนี่เป็นของ
โอ้มีดีพร้อมเนี่ยนี่ดีดี
ดับข้าว
นี่ อื้อหือนี่ดีมัน ขมอำลำละไปสายขม จุ่มลงไป โอ้หวนยังหวนอยู่เว้ย นี่ จัดไปครับ
เขาอยู่นี่ได้เดี๋ยวนี้ มีช่วงลูกโดด กินได้เลย
อืม
ไม่ต้องป้า
ขมอำลำ สุดยอด เนื้อปลากับหวาน ฝนตก ไปใต้มาเนาะมันว่า
อืม
มันบืนปลาบืนปลาบืน
ขึ้นเนี่ยปลาบืน แข้งแข้ง
สุดยอด
แข้ง ไม่ได้ห่วงเฮ็ดเพาะละ
อืม หวานหวาน
ฮะ นี่แนวดับแนวดับข้าว
ยังไง นั่นแหละครับอืมผักกับมี
ลูกโดด
ฝนตกฮะบ่ต้องล่างเลย
เดี๋ยวต้องล่าง
อืม
เก็บไปเลยมันอยู่สูง
โดดกับมี อืม บอกได้เลยว่าเนื้อปลา หวาน ปลาคอเผาครับผมปลาคอเผานี่ กับบรรยากาศฝนตก อุ้ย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  หยุดแล้วเหรอวะ เรียบร้อยครับผมเอาแบบไม่ไหม้ นี่
แบบไม่ไหม
<laughs> ไม่ไหม้ไม่ไหม้ นี่น้ำจิ้มเฮ็ดน้อยๆเค็มๆนะ
อืม
<laughs> อ่ามาลองมาลองเนื้อมันเบิ่งเนาะ
จวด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 เนี่ยไข่ไข่เออ
ไข่ปะตัวนี้ไข่ปะ
เอาไข่ไข่เด้ปลาแต่แต่ปลาแต่ขึ้นมาช่วงนี้ไข่
บัง
ไม่ได้เอาช่วง
เดี๋ยวลอก เดี๋ยวลอกไม่ไหม้ออกกัน
<laughs>
หมู
เออให้เขาเห็นไก่
ไหม้ครับผมเนาะ
มันจังคัก มันจังหอม โอ้ไก่ปลาสิได้ต้มไก่ปลาแล้วอืม หนูก็มันกินถั่วดินเต็มอยู่มีหญ้ามันถั่วแหลกอยู่ห่างว่วงไว้ บ่เขาเลยหนาคน
หนูปะ
อืม เออมาหนามามาหนาเอาปืนยางยิง มาบ่รู้จักมันเขาเวียนไหน
เนื้อขาวจั๊วะเอา ไข่กับนี้
ไข่ ปลาไข่ได้ปลาขึ้นเนาะ
ปลาช่วงนี้ช่วงนี้มันไข่เนาะ
อืมช่วงนี้มันขึ้นมาว่างไข่
อ๋อ
ถ้าปลาขึ้นไหนก็ปลาขึ้นมาว่างไข่
โอ้ตัวนี้บ่ไข่แต่ว่าใส่นี่
อืม
น่าอร่อย <laughs> เอา มาซิมเบิ่งบาด ซิมเนื้อมันเบิ่งกันเนาะ เป็นเส้นเลยว่ะโอ้คือหวันแต่ว่ะ
เอาเดี๋ยวไปเอา
วางไว้ตั้งโดนแล้ว
เดี๋ยวส่วนไอ้ เอาหมอไหม
ซ่อนนี่แหละมือนี่แหละ หวานหวาน ที่มึงไม่
อืม เดี๋ยว
กินรู้หรอวะ
กินดูล่ะ อาหารบ้านๆนี่กินดูล่ะ
ใคร
อาหารบ้านๆ
อืมกล่องคือมัววะอ๋อ
ว่าเข้าอะไร
อืมนี่หมองแสบมันนี่ ใส่ใส่
เนี่ยเดี๋ยวจะเก็บผักให้แก้ม มันจะมีผักแก้มนี่เป็นของ
โอ้มีดีพร้อมเนี่ยนี่ดีดี
ดับข้าว
นี่ อือนี่ดีมัน ขมอำลำละไปสายขม จุ่มลงไป โอ้หวนยังหวนอยู่เว้ย นี่ จัดไปครับ
เขาอยู่นี่เด้เดี๋ยวนี้ ลูกดงลูกโดด กินได้เลย
อืม
ไม่ต้องล้าง
ขมอำลำ สุดยอด เนื้อปลากับหวาน ฝนตก ไปใต้มาเนาะมันว่า
อืม
มันบืนปลาบืนปลาบืน
ขึ้น ปลาบืน แข้งแข้ง
สุดยอด
แข้ง ไม่ได้ห่วงเฮ็ดเพาะล่ะ
อืม หวานหวาน
ฮะ นี่แนวดับแนวดับข้าว
ยังไง ระดับเขาอืมผักก็มี
ลูกโดด
ฝนตกฮะว่าต้องล่างเลย
ไม่ต้องล้าง
อืม
เก็บไปเลยอยู่ถุง
บัวก็มี อืม บอกได้เลยว่าเนื้อปลา หวาน อืม หอมหินหิน โหระพา แล้วดับคาวแล้ววะ หอมหอมมิลิ อืม มาครับมา หวานหวานกับบรรยากาศฝนตก ฝนหยุดแล้วเหรอวะ จวด หวานเจี๊ยบ นายพัน
แกงใส่หน่อไม้สดครับผม
นายพันไปลาเห็ดเพาะมา
อืมไปได้เฮ็ดเพาะไอ้นี่ไปรอบสองได้ได้ซ้ำพ่อแกงเมื่อยก่อน ไม่เช่าได้โลหนึ่งขายไป ขายไปโลสองร้อยแม่ค้าก็เอาไปขายชี
เมนูอย่างนะเห็ดเพาะนี่
เพาะหนัง ไอ้ไอ้ไอ้แกงหน่อไม้สดใส่เห็ดเพาะ
แกงหน่อไม้สดใส่เห็ดเพาะนี่ครับเชฟของเขาจัดการให้ เชฟเชฟล้วนครับเชฟล้วน
เห็ดเพาะเก็บมา ไม่เช้านี่สดๆเลยเก็บมาช่วงสายๆแหละไอ้ไอ้ช่วงมื้อเช้าขายไปแล้วโลหนึ่ง ว่า ตา
มันมีลูกน้อยลูกใหญ่นะ
เออลูกอันนี้ลูกมันไอ้ให้เวลาเราขุดๆแต่ปล่อยไว้มันก็สิใหญ่ขึ้นนี่ เสียดายบ่มีไอ้บ่ได้เอาโทรศัพท์ไปถ่ายนะแบบ
อืม
มันเป็นแบบขาวๆเลยสวดเมื่อนั้นได้เกือบสองกิโลนะ
อันนี้สดๆนะครับนะจากป่าเลยมันสบาย
อืม ได้จากปลาปลา
เออปลาใกล้ๆนี่ป่ะ
ปลาขางสวนนี่เออ
เนี่ยข้างสวนนี่
เออ
เอ้าเหรออืม
มันออกทั่วเลย มันเอไปถึงมันก็สิเป็นขาวๆจังสิเลยฝนตก
อืม เหรอ
พอหาเอามือลูบปุ๊บมันก็สิกิ่งออกมาสี่หาลูก
เหรออือหือเอา รอติดตามครับผม
แกงหน่อไม้สดใส่เห็ดเพาะ
อ่า
อ่าคน